สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับก็มาฮอดมาถึงแล้วครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับวันนี้ก็เป็นมื้อวันพุธครับ วันพุธ ที่สามสิบแล้วครับวันพุธที่สามสิบเนาะครับเนาะครับ ก็มีแนวทางแหละครับทางส่องเสียงยาพาเลาะครับ ก็มีแนวทางเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาก็ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนแหละครับ ปู่ขุนได้ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็ วิ่นก็มาอยู่นะครับเนาะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว เป็นศูนย์ เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดเป็นเลขรางครับศูนย์เจ็ดเป็นเลขรางนะครับเนาะครับนี่ ครับสำหรับงวดวันที่ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปด ตัวเลขของปูขาบนล่างอันนั้นเป็นเลขวินครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดครับ ก็เลขที่ออก มาสองอยู่ครับเจ็ดขามาครับสองขามา เจ็ดขามาสองขามาครับ สำหรับปูจับลูดไปที่หนึ่งกับห้า ครับเลขจับคู่ของปูกับบ่เขาเนาะครับเนาะหลุดครับ เลขวินมาสองตัว ครับ บ่มีศูนย์ครับ สำหรับเลขจับคู่กับหนึ่งห้า หนึ่งห้าสองสาม แปดหกสามหก หกเจ็ดเจ็ดสาม กันเบิ้ลครับครับเป็นซีซีครับ กับแปดแปดของปูครับ สองหนึ่งห้าเป็นเลขสามตัว หกหนึ่งห้า ห้าสองหกครับหลุดครับชุดนี้ครับสรุปเดี๋ยวของปูหลุดครับ เลขที่ออกกับศูนย์เจ็ดศูนย์สองเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นเลขเล่าครับลาวพัฒนาครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางสองเสียงยาพาเลาะก็เอานำตัวเลข สวยๆงามๆครับเอามาให้ เอฟ ซี ครับ พิจารณาเบิ้งครับ ครับสำหรับปู่ขุนกะงวดนี้ครับเป็นงวดประจำวัน พุธล่ะครับวันพุธเนาะครับเนาะครับวันพุธ ตัวเลขของปูครับ ครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับผู้คัดกับผ่านครับ ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ มักกะจัดคัดกะผ่านแหละครับ ทางสองเสียงยาพาเลาะกะนำเสนอเป็นแนวทางแหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับ ไทยลาวไปน้ำกันครับ สำหรับทางสองเสียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับ เอาสำหรับตัวเลขของปูกับมาฮอดมาถึงแล้วครับ ก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับวันที่ สามสิบ เป็นวันสิ้นเดือนแล้วครับวันสิ้นเดือนนะครับเนาะ เดือนเมษาครับ เมษายนครับ หกแปด มื้อนี้สิ้นเดือนครับมื้อนี้ครับบ่มีสามสิบเอ็ดครับ ครับบนล่างของปู อันนี้เลขบนล่างอันนี้เป็นเลขวินครับ บนล่างปูให้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก เจ็ด เก้าครับ มีหาโตครับ สำหรับเลขวินครับบนล่าง ปูลูดครับวิ่งลูด สำหรับตัวเลขลูด เป็นเก้า เก้ากับเจ็ด อันนี้เป็นเลขลูดนะครับเด้อครับ สำหรับตัวลูดของปูครับ ครับนี่เป็นเลขลูดของปูครับเก้ากับเจ็ดเด้อครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับพิจารณาเบิ้งครับเอาจับคู่ที่นี่ครับ ปูจับคู่มาตัวใดเนี่ย ครับอันนี้เลขจับคู่ของปูครับหนึ่งหก หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดครับ เป็นเก่งมากลูดมากกะมีเก้ากับเจ็ดแหละครับ ครับสามตัวที่นี่สามตัวมากกะจัดคัดกะพานครับ ครับแปด แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก สองเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด ครับ ครับคือเสียนอยู่นะครับเนาะชัดอยู่ครับ เอาสี่ตัวครับสี่ตัวเพิ่นก็ให้มานำครับอันนี้เป็นเลขสี่ตัว สี่ตัว เจ็ดศูนย์หนึ่งหก เจ็ดศูนย์หนึ่ง หก เจ็ดศูนย์หนึ่งหก อีกคู่ครับอีกคู่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ครับ นี่เป็นตัวเลขของปูครับ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับปูขุนนะครับเนาะครับ ปูขุน ครับ ผ้ารวยครับปูขุนผ้ารวยครับ รวยไปตามๆกันครับสำหรับตัวเลขของปูครับ เก่งมาตลอด ปูครับ วันที่สามสิบครับมือสุดท้ายนะครับ เลขวินนะครับเด้อเอาไปวิน ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้าไปเลยครับ ลูด ปูเก่งไปที่เก้าครับ เด่นเก้ารองเจ็ดครับ เก้าเจ็ดตกกลุ่มเด่นของปู ครับซุมนี้ร่องไว้เพิ่นว่าครับ ครับสำหรับเลขสองตัวสามตัวกับเลขสามตัวเป็นเก่งไปสอง สองเก้าเจ็ด เอาสองเก้าเจ็ดครับอันนี้เป็นเลข สามตัวครับเอา พี่น้องผู้ใดชื่นชอบกัจังจัดนะครับเด้อครับขัดกับพานครับ ครับแคปหน้าจอครับสองทุ่มมื้อแรงครับ เอาไปฉุกไปหมานไปลำไปรวยครับเฮงๆปังๆครับอันนี้เป็นตัวเลขของปูครับ ปูให้ไปลูดไปที่เก้ากับเจ็ดแหละครับเด่นเก้ารองเจ็ดครับ กลุ่มเด่นเป็นเก้าเจ็ดครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ อันนั้นเป็นตัวร่องครับตัวร่องมีหาร่องครับ สามตัวปูเก่งไปที่สองเก้าเจ็ดครับ ครับเอาแคปหน้าจอเลยครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับ พิจารณาเอาครับ สำหรับผู้มักผู้คัดกับพานนะครับทางช่องครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับสุขโชคมันมันลำลำเรื่อยๆเฮงๆปังๆพอกันไหมครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ